สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเลยนะคะ กับผลประกอบการไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ของ Sea Limited ค่ะ ที่หลายคนก็จับตาดูกันอยู่ ซึ่งข้อมูลล่าสุดจากทั้งตัวรายงานเอง แล้วก็ผลการแถลงเนี่ยเอ่อชี้ว่าฟอร์มแข็งแกร่งมากเติบโตดีเลย แล้วก็มีกำไรในทุกธุรกิจหลักด้วยนะคะ ทั้ง Shopee SeaMoney แล้วก็ Garena เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองสกัดดูกันค่ะ ว่ากลยุทธ์สำคัญสำคัญที่อยู่เบื้องหลังตัวเลขสวยๆเหล่านี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง เกริ่นนิดนึง ภาพรวมรายได้รวมนี้โตถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ เทียบกับปีก่อนหน้า แล้วตัวเลข adjusted EBITDA เนี่ยก็เพิ่มขึ้นชัดเจนมากๆเลย มันสะท้อนอะไรได้บ้างคะ
ครับ สะท้อนการเติบโตที่เรียกว่าทั้งแข็งแรงแล้วก็มีคุณภาพเลยครับ คือรายได้รวมเขาอยู่ที่ ห้าจุดสาม พันล้านดอลลาร์นะครับ ส่วน Adjusted EBITDA ที่ว่าเนี่ยก็กระโดดไปที่ แปดร้อยยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์ เทียบกับปีก่อนที่ทำได้ สี่ร้อยสี่สิบแปด ล้าน กำไรสุทธิเองก็สูงถึง สี่ร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์นะครับ เทียบกับแค่ แปดสิบ ล้านปีก่อนหน้า จุดสำคัญมาก ๆ เลยคือ ทั้ง สาม ธุรกิจหลักของเขาเนี่ย Shopee SeaMoney แล้วก็ Garena สามารถทำกำไรในระดับ EBITDA ได้ต่อเนื่องมาตั้งแต่ครึ่งหลังของปีที่แล้วแล้วครับ มันก็แสดงว่าเครื่องยนต์ทุกตัวเนี่ยเอ่อทำงานได้ดีแล้วก็สร้างกำไรได้จริง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่พี่ใหญ่ก่อนเลย e-commerce หรือ Shopee นะคะ ตัวเลข จี เอ็ม วี หรือมูลค่าสินค้ารวมบนแพลตฟอร์มในไตรมาส สองเนี่ย โตถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แตะเกือบ สามหมื่น ล้านดอลลาร์ คำสั่งซื้อก็เพิ่มขึ้นเยอะด้วย อะไรคือหัวใจสำคัญนะคะ ที่ทำให้ Shopee ไม่ใช่แค่โตอย่างเดียว แต่พลิกกลับมามีกำไร EBITDA ได้ตั้ง สองร้อยยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ จากที่ปีก่อนยังขาดทุนนิด ๆ อยู่เลย
ครับ ปัจจัยขับเคลื่อนหลักๆ เลยนะครับ คือรายได้จากโฆษณาหรือ Ads เนี่ยมันโตแรงมากๆ เลย คือจำนวนผู้ขายที่เข้ามาใช้ Ads เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่าใช้จ่ายโฆษณาเฉลี่ยต่อผู้ขายเนี่ยก็สูงขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน มันก็เลยทำให้ Ad Take Rate หรือถ้าพูดง่ายๆ คือสัดส่วนรายได้โฆษณาเมื่อเทียบกับ จี เอ็ม วี เนี่ยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือ เจ็ดสิบ basis points ซึ่งอันนี้เป็นผลโดยตรงเลยครับ จากการพัฒนาเทคโนโลยีโฆษณาหรือ Ad Tech แล้วก็การเอา เอ ไอ เข้ามาช่วย มันช่วยให้การจัดสรร traffic เนี่ยมันตรงกลุ่มเป้าหมายแม่นยำขึ้นเยอะทำให้อัตราการซื้อหรือ conversion rate เนี่ยเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน คือเรียกว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีมาสร้างทั้งรายได้แล้วก็กำไรได้โดยตรงเลยครับ
อืม นอกจากการหารายได้เพิ่มแล้วเนี่ย การมัดใจผู้ซื้อก็น่าจะสำคัญไม่แพ้กันนะคะ อย่างแคมเปญถูกกว่าเร็วกว่าที่ Shopee หรือการพัฒนาเรื่องโลจิสติกส์ที่เห็นว่าส่งเร็วขึ้น แล้วก็ลดต้นทุนต่อออเดอร์ได้ด้วย อันนี้มีผลมากน้อยแค่ไหนคะ แล้วก็เห็นว่ามี Shopee วี ไอ พี ด้วย
มีผลมากครับ การลดต้นทุนโลจิสติกเนี่ย พอทำควบคู่ไปกับการส่งเสริมการขาย แล้วก็มีบริการพิเศษอย่าง Instant Delivery ส่งด่วน สี่ ชั่วโมง หรือ Shopee วี ไอ พี เนี่ย อย่างที่อินโดนีเซียเนี่ยประสบความสำเร็จมากเลยนะครับ จี เอ็ม วี จากสมาชิก วี ไอ พี โตขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า แล้วก็ทำให้ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำหรือ retention เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งตอนนี้เขาก็ขยายโมเดลนี้ไปที่ไทยกับเวียดนามแล้วด้วย
อ๋อค่ะ
ส่วนในตลาดใหญ่อย่างบราซิลนะครับ แม้การแข่งขันจะค่อนข้างสูงจากผู้เล่นรายอื่น แต่ Shopee ก็ยังเติบโตได้ดีอยู่นะครับ ผู้ใช้งานรายเดือนหรือ เอ็ม เอ ยู โต สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เริ่มทำกำไรได้แล้วด้วย จากการพัฒนาโลจิสติกนี่แหละครับ ลดต้นทุนไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่งเร็วขึ้น สอง วัน แล้วก็ขยายฐานสินค้ามูลค่าสูงเพิ่มขึ้น
ค่ะ จาก e-commerce ข้ามมาดูที่บริการการเงินดิจิทัล SeaMoney บ้างนะคะ อันนี้ดูเหมือนจะโตระเบิดเลย รายได้โต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ EBITDA ก็โต ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรคือเบื้องหลังการเติบโตขนาดนี้คะ โดยเฉพาะยอดสินเชื่อที่เห็นว่าโตเกือบเท่าตัวเลย
ใช่ครับ ยอดสินเชื่อคงค้างหรือ Loan Book เนี่ยโตถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ แตะ หกจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ แต่สิ่งที่น่าทึ่งมากก็คือ เขายังคุม เอ็น พี แอล หรือหนี้เสียเกิน เก้าสิบ วันเนี่ยไว้ได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าต่ำมากนะครับสำหรับการเติบโตที่เร็วขนาดนี้ ปัจจัยสำคัญก็คือการใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูลลูกค้าของ Shopee นี่แหละครับ บวกกับการใช้ เอ ไอ พัฒนา credit model ที่มันแม่นยำขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีการกระจายผลิตภัณฑ์ด้วย ทั้ง S Pay Later ที่ใช้ได้ทั้งบน Shopee และนอก Shopee สินเชื่อเงินสดต่างๆ การขยายตลาดก็มีส่วนสำคัญครับ อย่างมาเลเซียเนี่ยยอดสินเชื่อทะลุพันล้านดอลลาร์ไปแล้ว ตามหลังอินโดกับไทยมาติดๆเลย ส่วนบราซิลก็ยังโตได้เยอะมาก เพราะ penetration ของ S Pay Later ยังต่ำอยู่ แล้วก็การเตรียมจะใช้ใบอนุญาตสถาบันการเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ เอส อี และ ซี เอฟ ไอ ในบราซิลเนี่ยก็จะช่วยเรื่องต้นทุนการเงินในอนาคตได้อีกครับ
อืม ค่ะ แล้วฝั่ง Digital Entertainment หรือ Garena ล่ะคะ ยังไปได้ดีอยู่ไหม เห็นว่ามีการปรับเพิ่มคาดการณ์ Bookings หรือยอดจองซื้อในเกมทั้งปีขึ้นด้วยเลย
ครับผม Garena ก็ยังคงเป็นเครื่องจักรทำเงินสำคัญของกลุ่มอยู่ครับ Bookings ในไตรมาส สอง โต ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกร้อยหกสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ EBITDA ก็โต ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็น สามร้อยหกสิบแปด ล้านดอลลาร์ แล้วก็อย่างที่บอกครับเขาปรับคาดการณ์ทั้งปีว่าจะโตเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว หัวใจหลักก็ยังคงเป็น Free Fire ครับ ที่มีฐานผู้เล่นประจำวันหรือ ดี เอ ยู เนี่ยมากกว่าร้อยล้านคนทั่วโลก การเปิดตัวแผนที่ใหม่ Solora ก็ทำผลงานได้ดีมาก รวมถึงการไป collaboration กับ ไอ พี ดัง ๆ อย่าง Squid Game หรือ Naruto เนี่ยก็ช่วยสร้างความคึกคักได้ตลอดครับ
แล้วการใช้ เอ ไอ ในฝั่ง Garena มีบทบาทแค่ไหนคะ
มีบทบาทมากขึ้นเรื่อย ๆ ครับ ทั้งในแง่ของการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาเกม อย่างเช่น ใช้ เอ ไอ สร้าง Artworks ต่าง ๆ ทำให้ทำงานได้เร็วขึ้น แล้วที่น่าสนใจคือการเริ่มใช้ เอ ไอ เพื่อเพิ่ม engagement หรือการมีส่วนร่วมของผู้เล่นด้วย เช่น การพัฒนา เอ ไอ Teammate ขึ้นมาช่วยผู้เล่นใหม่ ๆ หรือการทดลองใช้ Generative เอ ไอ สร้างคอนเทนต์ในเกมเองเลย แต่ก็เอ่ออย่างไรก็ตาม การที่ยังพึ่งพา Free Fire เป็นหลักอยู่เกมเดียวเนี่ยก็ยังเป็นจุดที่นักลงทุนบางส่วนยังคงจับตามองอยู่เหมือนกันครับ
ค่ะ สรุปภาพรวมได้ว่า Sea Limited นี่โชว์ผลงานในไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ได้น่าประทับใจมาก ๆ เลยนะคะ ทุกธุรกิจเติบโตได้ดีแล้วก็ทำกำไรได้ด้วย โดยมีกลยุทธ์ที่ชัดเจน ทั้งการใช้เทคโนโลยี AdTech และ เอ ไอ มาช่วยเพิ่มรายได้ให้ Shopee ควบคู่ไปกับการพัฒนาโลจิสติกให้ดีขึ้น การใช้ เอ ไอ แล้วข้อมูลลูกค้ามาต่อยอดสู่ธุรกิจการเงิน SeaMoney ที่โตเร็วมาก แล้วก็การรักษาฐานผู้เล่นของ Garena พร้อมกับนำ เอ ไอ มาเสริมทัพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม ซึ่งสิ่งที่น่าคิดต่อก็คือว่า ด้วยการเชื่อมโยงกันของธุรกิจทั้ง e-commerce การเงินแล้วก็เกม ที่มันลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆเนี่ย บวกกับความสามารถด้าน เอ ไอ ที่พัฒนาไปไม่หยุดเลย ในอนาคต Sea Limited จะสามารถสร้างประสบการณ์ผู้ใช้รูปแบบใหม่ หรืออาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรในตลาดได้อีกบ้าง ที่มันอาจจะเหนือไปกว่าแค่การเพิ่มประสิทธิภาพธุรกิจเดิมๆที่เราเห็นกันในวันนี้ ก็น่าติดตามกันต่อไปครับ